มานั่งล้อมผ้าขวัญละสารพันมีมากมากผู้ปูปาปดามีข้าวหวานปงลงเลียนสอนมีซุ้มนั่งกะสิงฟอนหาบแห่โฮมเฮามีบาสีผ้าเข่ามากเบ่งพร้อมพังดอกสะมังดอกอมแก้มหมูมันป่า ล้วนมา ลาของหอม หามามุนมอยามเมื่อตาเว้นลอบหลับลงป่าแสงยามเมื่อแรงตาเว้นแดงหลับลงป่าไม้ขวัญเจ้าไปอยู่ใต้ที่ใดทางใดขึ้นมาไว้ไว้เทียมคิงยาซาขวัญเจ้าไปทางโคกอยู่ดงส้นป่าขวัญเจ้าไปทางน้ำ
ร่วมศรัทธาหลวงตาชื่น ประวัติหลวงตาชื่น หลวงตาชื่นวัย 71 ปี หลวงตาเกิดที่บ้านเสาเล้า ตำบลโพนสวรรค์ อำเภอโพนสวรรค์ จังหวัดนครพนม อดีตเคยเป็นทหารผ่านศึกก่อนละทางโลก มุ่งจาริกสู่ทางธรรมตามรอยหลวงปู่มั่น หลวงตาชื่นเป็นพระธุดงค์กรรมฐานสายป่าธรรมยุต จาริกธุดงค์ด้วยเท้าเปล่าไปกลับเหนืออีสาน ไม่ขอรับถวายปัจจัย ทำให้ชาวโซเชียลร่วมศรัทธา หลังจากโซเชียลได้แชร์ภาพของหลวงตาชื่น ขณะเดินจาริกธุดงค์ระหว่างเส้นทางเหนือกับอีสาน ทำให้มีญาติโยมเข้าไปกราบไหว้ และนิมนต์ให้ขึ้นรถและถวายปัจจัย แต่หลวงตาไม่รับปัจจัย ขอรับบิณฑบาตแต่น้ำเปล่าอย่างเดียว พร้อมระบุว่า ได้ตั้งจิตปฏิบัติธรรมกรรมฐาน แสวงบุญจาริกธรรมตามรอยพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต และหาความสงบสุขในชีวิต และไม่ขอรับปัจจัย เพื่อเข้าถึงสัจธรรมของชีวิต ทำให้ผู้พบเห็นและทราบข่าวเกิดความปิติยินดี และเกิดศรัทธาในความตั้งใจของหลวงตาที่มีจิตมุ่งมั่นปฏิบัติกรรมฐาน หลวงตาชื่น หรือว่าหลวงตาชื่นปัญญาวุฒโธ เดิมทีตอนเป็นหนุ่มเคยเป็นทหารผ่านศึก และได้รับใช้ชาติ สู้รบในสงครามเวียดนามในปีพ.ศ. 2512 สังกัดกองพันปืนใหญ่จังหวัดอุดรธานี และได้ผ่านการฝึกรบพิเศษอีก2 ปีในค่าย ก่อนปลดประจำการได้เหรียญทหารผ่านศึก กลับมาสร้างชีวิตครอบครัวและแต่งงานมีลูกทั้งหมด 4 คน หลังจากสร้างครอบครัวและดูแลบุตรให้เจริญเติบโตแล้ว ขอครอบครัวลาบวชเพื่อต้องการปฏิบัติธรรม ตามรอยคำสอนของพระพุทธเจ้า และอยากเห็นสัจธรรมแห่งความเป็นจริงของชีวิต เพราะเป็นคนชอบศึกษาธรรมะและหลักธรรมคำสอนของหลวงปู่มั่น จึงเข้าอุปสมบทตัดทางโลกเข้าสู่ทางธรรมเมื่อปีพ.ศ. 2552 ที่วัดบ้านเกิด จากนั้นได้จาริกแสวงบุญเดินธุดงค์ไปสถานที่ต่างๆไม่จำวัด ทุกปีจะไปจำวัดตามป่าเขา ก่อนหน้านี้เคยจำพรรษาอยู่ในถ้ำเตียงสิริขันธ์บนเทือกเขาภูพานจังหวัดสกลนคร เป็นเวลาต่อเนื่องกัน 4 ปี หลวงตาชื่นพูดอีกว่า ทุกปีตั้งแต่ปี 2559 ได้ตั้งมั่นจาริกธรรมเดินธุดงค์จากภาคเหนือ แต่ขาไปขึ้นรถไปกับคณะสงฆ์หลายวัด มาปีนี้ได้ตั้งมั่นเดินทางไปกลับด้วยการธุดงค์จนกลับมาถึงบ้านเกิดในระหว่างทาง มีญาติโยมนิมนต์ขึ้นรถ เพราะสงสาร เพราะมีอายุมากแล้ว แต่ตนบอกว่า ตนต้องการบำเพ็ญเพียร แสวงบุญเดินธุดงค์ตามรอยของหลวงปู่มั่น ไม่ขอขึ้นรถ ไม่ต้องช่วยขนสัมภาระ ขอรับเพียงน้ำเปล่า และไม่กลัวว่าจะเจ็บป่วย เพราะตนได้สละทุกอย่างแม้แต่สังขาร เพราะต้องการเข้าถึงสัจธรรมจริงๆ และในปีนี้ หลังจากออกพรรษาก็จะเดินจาริกธุดงค์เหมือนทุกปี และที่สำคัญก็คือกิจของสงฆ์จะต้องไม่ขาด มีบิณฑบาตทำวัดเย็นและก็สวดมนต์ภาวนา และก็ศึกษาธรรมะ อยู่ที่พักสงฆ์ถึงสิ้นเดือนมกราคม ก่อนจะจาริกไปตามสถานที่ต่างๆ เพื่อบำเพ็ญเพียร ถึงร่างกายจะแก่ชราแล้ว อีกทั้งยังมีโรคเลือดจาง แต่ไม่ได้กังวล เพราะสละทุกอย่างแล้ว ปล่อยให้เป็นไปตามสังขาร ตราบใดที่ยังเดินไหว จากการสอบถามชาวบ้านเสาเล้า และลูกสาวคนโตอายุ 46 ปี ได้เปิดเผยว่า หลวงตาในช่วงวัยหนุ่ม เป็นคนมีความมานะขยันอดทน และสร้างครอบครัว ชอบทำบุญเป็นชีวิตจิตใจ ที่จำได้ เคยบอกครอบครัวเสมอว่า พอถึงวัย 60 หลังจากลูกทุกคนมีครอบครัวแล้ว จะขอไปใช้ชีวิตทางธรรม สละทางโลก ถึงปี 2552 อายุได้ 60 ปีพอดี ได้ขอตัวลาครอบครัวไปบวช ซึ่งทุกคนก็ไม่ขัดข้อง จึงขออนุโมทนาบุญกับหลวงตา เพราะเป็นความตั้งใจของหลวงตาตั้งแต่ต้น ถึงแม้จะเป็นห่วงและคิดถึง แต่ถือว่าเป็นสิ่งที่หลวงตาชอบ และทุกตลอด 10 ปี จะไม่จำวัดอยู่กับที่ จะไปจาริกธุดงค์ทั่วประเทศ ปกติไม่ได้ติดต่อกัน ไม่มีมือถือ ไม่มีการติดต่อกลับมา เพราะหลวงตาบอกกับครอบครัวว่า ถ้ายังมีชีวิตอยู่จะเห็นกลับมา หากทราบข่าวว่าเสียชีวิตหรือว่าเจ็บป่วย ค่อยไปดูแล หรือป่วยตายในป่าก็ขอให้เป็นไปตามธรรมชาติ หากไม่มีคนพบเห็น เพราะสละแล้วทางโลก จะเกิดอะไรขึ้นก็แล้วแต่บุญวาสนา ล่าสุดครอบครัวดีใจมาก และอนุโมทนาบุญกับหลวงตาชื่น หลังชาวเน็ตแห่แชร์หลวงตาชื่นบนโลกโซเชียล และได้พบหลวงตา ครอบครัวยอมรับว่าดีใจมาก ทุกคนน้ำตาไหล สิ่งสำคัญที่สุดคืออานิสงส์แห่งผลบุญที่หลวงตาแสวงบุญไว้ จะส่งผลให้ลูกหลาน มีความร่มเย็นเป็นสุข หลวงตากลับมาขอจำวัดท้ายหมู่บ้าน มีญาติไปทำที่พำนักสงฆ์ไว้ให้ ทุกคนในครอบครัวต่างดีใจ ที่ได้เห็นหลวงตาบำเพ็ญภาวนาธรรม และไม่กลัววันที่หลวงตาจากไปจะมาถึง เพราะหลวงตาตัดสินใจขอใช้ชีวิตในผ้าเหลืองตลอดชีวิต และบอกทุกคนว่าขอตายในผ้าเหลือง ด้วยแรงศรัทธาหลวงตาบุญชื่น ขออนุโมทนาบุญ สาธุ สาธุ สาธุ